สวัสดีนะครับ สำหรับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้าแมคโครตัวนี้นะครับ มันมีชื่อว่าเจ้าจิงแบงนะครับ จิงแบง นะครับ ไม่ สวยเลยคันนี้ นะ เป็นเหล็ก เป็นเหล็กทั้งคันเลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นล้อนะครับ จะเป็นแมคโครที่ มีล้อนะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน ครับดูกันก่อนนะครับ ขยับได้ทุกส่วน เดี๋ยวหมุนได้ไหมหมุนได้นะ หมุนได้ทุกส่วนเลยครับเป็นโมเดลที่แบบเหมือนจริงมากเลยนะครับ ก็มี มีที่ตักด้วยนะครับ ห้องโดยสารนะดูห้องโดยสารนี่ ห้องโดยสารจะมี คันโยกเหมือนของจริงเลยนะครับ สองตัว ดูโดยรอบนะครับ นี่จะมีจะเป็น ฐาน ค้ำครับตอนมันตักนะเหมือนของจริงนะครับ ทำได้เนียนหนัก หนักครับตัวนี้เป็นเพราะว่ามันเป็นเหล็กนะก็เลย จะหนักหน่อย นะครับ ครับ บิดงอได้ ทุกส่วนเหมือนจริงนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตัวนี้ ดูกัน ให้รอบเลยนะครับ สำหรับขนาดนะ ขนาดนี้เดี๋ยวหาที่เทียบ เป็นฐานไฟฉายนะครับ นี้จะเป็นสเกลหนึ่งต่อหกสิบนะครับ หนึ่งต่อหกสิบ แต่ว่า เล็กพริกขี้หนูเนี่ย เพราะว่ามันจะหนักนะครับ เหมาะสำหรับการ ตั้งโชว์แล้วก็ไป ถ่ายรูปเล่นกันนะครับกับเพื่อนๆนะครับ ก็ สวยดีครับคันนี้ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าใครอยากได้ก็สอบถามมาได้ ใต้คลิปนะครับผมจะฝาก Facebook ไว้นะครับ Facebook ถ้าใครชอบก็ สอบถามกันได้ครับใต้คลิปนี้นะครับ โพสต์ลงไปเลยนะครับ สอบถามมา อยากได้ซื้อยังไงนะครับหรือว่าจะมาคุยกับผมใน Facebook นะครับข้างใต้ก็แอดเป็นเพื่อนกันมาเลยนะครับ แล้วก็เป็นแฟนเพจนะครับ กดไลค์แล้วก็จะถามในตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ มี มีอันไหนบ้างจะฝากซื้อก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันฝากซื้อ ถามอยากได้รุ่นไหนก็ จัดมานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ